สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิรดา อภิชาติโยธิน นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง รหัสนักศึกษา หนึ่งสองสองเจ็ด คณะวิทยาลัยการเมืองและการปกครอง สาขารัฐศาสตร์การเมืองและการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เสนอ อาจารย์ดรสืบสวัสดิ์ วุฒิวรดิษฐ์ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าซิเซโรค่ะ ซึ่งซิเซโรนะคะมีชื่อเต็มเรียกว่าท่านมาคัส ทูริอุส ซิเซโรค่ะ ซึ่งท่านนะคะเกิดเมื่อวันที่ สาม มกรานะคะ เมื่อ หนึ่งร้อยหก ปีก่อนคริสตกาลนะคะ และถูกลอบสังหารนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาลค่ะ ชีวิตของเขานะคะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับท่านซีซ่านะคะ ผู้ที่ได้ครอบครองจักรวรรดิโรมันนะคะ อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เขานะคะเกิดในเมืองอาพินัมค่ะ ซึ่งพ่อของเขานะคะก็มีฐานะที่ดีแล้วก็ทั้งร่ำรวยด้วยค่ะ ด้วยความชอบการอ่านหนังสือของซิเซโรนะคะ แล้วก็ทั้งศึกษาด้านการพูดตั้งแต่เด็กนะคะ จนพ่อเขาเนี่ยเห็นแววค่ะ จึงส่งไปเรียนยังกรุงโรมนะคะ เพื่อส่งเสริมลูกของเขาอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งซิเซโรนะคะก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยค่ะ จึงได้รับเข้าข้าราชการนะคะ ในเมืองกรุงโรมตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ โดยเขานะคะรับหน้าที่นะคะเป็นทนายความ ซึ่งผลงานการว่าความของเขานะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงพอสมควรเลยค่ะ ณ กรุงโรมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปศึกษาต่อที่กรีซค่ะ แล้วก็เอเชียไมเนอร์นะคะ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ บางข้อสันนิษฐานนะคะ ก็บอกว่าเป็นทั้งการหนีการเมืองของเขานะคะ ที่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามของซัลล่าค่ะ แล้วเขานะคะก็ยังได้เดินทางกลับมายังกรุงโรมค่ะ เมื่อกลับมานะคะ เขาก็ได้รับตำแหน่ง quaestor นะคะ ซึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับด้านการเงินของโรมันนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เขาเคยขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ทางการเมืองครั้งแรกของเขานะคะ เพื่อสนับสนุนนโยบายขยายอาณาเขตของนายพลปอมเปค่ะ จนในที่สุดนะคะ เขาก็ได้ขึ้นรับนะคะตำแหน่งกงสุล ระหว่างที่เขานะคะอยู่ในตำแหน่งกงสุลเนี่ย เขาก็สามารถจับตัวคาซิติคาซิลีน ผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ เมื่อเขากลับมานะคะ เขาก็ได้รับตำแหน่ง quaestor ค่ะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการเงินนะคะของโรมันค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะ เขาได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์การเมืองครั้งแรกของเขาค่ะ เพื่อสนับสนุนนโยบายขยายอำนาจอาณาเขตของนายพลปอมเปค่ะ จนในที่สุดนะคะ เขาก็ได้ขึ้นรับตำแหน่งกงสุลค่ะ ระหว่างที่เขาอยู่ในตำแหน่งกงสุลนะคะ เขาสามารถจับตัวคาติลีนค่ะ หรือผู้สมรู้ร่วมคิดอีก ห้า คนที่ต้องการก่อกบฏในโรมันได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ ถูกตัดสินโทษตามคำสั่งของซิเซโร โดยที่ไม่มีการสอบสวนใดๆทั้งสิ้นค่ะ ในนั้นเองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากๆแล้วในขณะนั้น ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับเชิญจากปอมปีนะคะ คาซัส และซีซ่าค่ะ ที่จะมาร่วมมือกันขึ้นเป็นใหญ่ในโรมันค่ะ ซึ่งทั้งสามนะคะก็ได้พยายามโน้มน้าวให้ซิเซโรนะคะร่วมมือกับพวกเขานะคะ แต่ด้วยความที่เขานะคะยึดมั่นในระบบสาธารณรัฐและไม่เห็นด้วยในการยึดอำนาจและเผด็จการค่ะ เขาจึงตอบปฏิเสธคำชวนนี้ไปค่ะ ซึ่งเสือทั้งสามตัวนะคะที่มาหลอกซิเซโรเนี่ยก็วางแผนค่ะที่จะยึดอำนาจต่อไป โดยโคเดียสนะคะคนสนิทของซีซ่าเนี่ยได้เสนอร่างกฎหมายขึ้นมาข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งใจความก็ได้ว่าผู้ใดนะคะก็ตามที่ลงโทษชาวโรมันโดยที่ไม่มีการไต่สวน จะถูกลงโทษด้วยการยกเลิกสถานะพลเมืองของโรมันค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากฎหมายนี้เป็นเครื่องมือในการโจมตีซิเซโรโดยตรงค่ะ ในที่สุดนะคะกฎหมายผ่านและออกบังคับใช้นะคะ ซิเซโรจึงถูกยึดทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงที่ดิน แล้วก็ห้ามไม่ให้เข้ามายังอิตาลีในรัศมี ห้าร้อย ไมล์เลยทีเดียวค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะ เวลาว่างของการเขียน One the Other One the Republic นะคะ และ One the Round ก็ขึ้นมาซึ่งเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าต่อมาในอนาคตค่ะ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะคาซัสได้เสียชีวิตลงนะคะทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจกันระหว่างซีซ่าและปอมปีค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะซีซ่าได้รับชัยชนะและครอบครองอาณาจักรโรมันค่ะ เมื่อผู้มีอำนาจนะคะมีเพียงคนเดียวแล้วเนี่ยซีซ่าก็ได้อภัยโทษให้แก่ซิเซโรค่ะ อนุญาตให้เขานะคะกลับมายังโรมได้ค่ะ แต่ว่าไม่อนุญาตให้ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองอีกนะคะซิเซโรเนี่ยจึงใช้ชีวิตที่เหลือนะคะ ในการศึกษาวิชาปรัชญาและการเขียนหนังสือค่ะ ต่อมานะคะซีซ่าก็ถูกลอบสังหารค่ะ และทำให้อำนาจนะคะถูกเปลี่ยนมืออีกครั้งค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ ผู้ที่มาแย่งชิงอำนาจเนี่ยก็ได้แก่มาร์คแอนโทนีค่ะ ออกเตเวียน และสุดท้ายค่ะเลปิตัสค่ะ เมื่ออำนาจเปลี่ยนขั้วนะคะทำให้ได้กลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เหตุการณ์เนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของตัวเขาเองค่ะ นั่นก็คือในที่ประชุมของสภาซีเนตนะคะของโรมัน ซิเซโรได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ที่รู้จักกันว่าฟิลิปปิกค่ะ ซึ่งซิเซโรนะคะกล่าวสนับสนุนออกเตเวียและโจมตีมาร์คแอนโทนีค่ะ นั่นจึงทำให้ถึงเวลากลับมาแก้แค้นของมาร์คแอนโทนีค่ะ ซึ่งมาร์คแอนโทนีนะคะก็ได้ออกคำสั่งให้จับตัวซิเซโรมาประหารค่ะ และนั่นนะคะก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของซิเซโร ตลอดชีวิตของซิเซโรนะคะต้องยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองเนี่ยหลายต่อหลายครั้งค่ะ แต่เขานะคะก็ยังยืนการที่จะสนับสนุนการปกครองแบบสาธารณรัฐ มากกว่าการปกครองแบบเผด็จการค่ะ ด้วยอุดมการณ์จึงทำให้เลือกที่จะสนับสนุนคนที่สามารถสร้างสาธารณรัฐให้เกิดขึ้นได้มากกว่านะคะ จึงนำมาซึ่งจุดจบของชีวิตเขานั่นเองค่ะ ซึ่งในด้านผลงานต่างๆนั้นนะคะ จะมีจดหมายที่เขานะคะได้เขียนขึ้นไว้และถูกค้นพบในภายหลังค่ะ ซึ่งเขานะคะก็เกี่ยวกับปรัชญาในด้านต่างๆ ซึ่งทุกคนก็รู้นะคะ อย่างไรก็ดีเขาเหมือนเป็นแสงสว่างให้นักปรัชญาหลายๆท่านนะคะ ในยุคต่อๆมาเนี่ย ซึ่งแม้จะมีเพียงน้อยนิดในยุคของจักรวรรดิโรมัน เพราะการปกครองที่เป็นแบบเผด็จการเสียส่วนใหญ่นะคะ จะไม่เปิดรับความคิดขั้วตรงข้ามเลยค่ะ ใช้อำนาจจัดการศัตรูที่มีโดยทันทีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประวัติของท่านซิเซโรค่ะ ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสรุปของนางสาวธิรดาอภิชาติโยธินนะคะ ขอบคุณค่ะ